สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีข่าวคราวเรื่องราวมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่า บิ๊กกยท.ได้นัดด่วนในวันที่ 30 พฤศจิกายนสำหรับบัตรสีชมพูนั่นเองว่าจะได้เข้าร่วมประกันรายได้ยางพาราหรือไม่ ได้เชิญสำนักงบประมาณให้ความคิดเห็น ชี้ถ้าไม่มีทางออกจริงๆก็คงต้องโยนครม.ตัดสิน ส่วนบัตรสีเขียวนั้นก็ลองคลิกตามลิงก์นี้เลยนะครับว่า จะได้โอนเงินกันหรือไม่เพื่อดูไว้ล่วงหน้านั่นเองครับ ก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 ยังคงมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ปมปัญหาบัตรสีชมพูนั่นเองคือข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่ปลูกยางในพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ มีกว่า 400,000 รายรวมทั้งคนกรีดยางในพื้นที่ดังกล่าวกว่า 20,000 คน สืบเนื่องจากมติ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 เห็นชอบอนุมัติตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอให้นำความคิดเห็นจากสำนักงบประมาณมาประกอบในการจ่ายโดยสำนักงบประมาณก็ให้ความคิดเห็นว่าการใช้จ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายหรือพื้นที่ที่หน่วยงานรัฐอนุญาตหรือยินยอมให้ใช้ทำประโยชน์ทางการเกษตรเท่านั้น จึงทำให้การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.จึงได้เลื่อนการจ่ายออกไปก่อนเนื่องจากในโครงการประกันรายได้ระยะที่ 1 มีบัตรสีชมพูที่ได้รับส่วนต่างประกันรายได้ร่วมด้วย นั่นเองครับ นายณกรณ์ ตรรกวีรพัฒน์ ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยเผยกับนักข่าวว่าความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 จะมีประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 ซึ่งมีดร.ทองเปลียวทองจันทร์ปลัดเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้แล้วจะเชิญทางสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังเข้ามาหารือในที่ประชุมด้วยในเรื่องความคิดเห็นการใช้จ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารา ในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายหรือพื้นที่ที่หน่วยงานรัฐอนุญาตหรือยินยอมให้ใช้ทำประโยชน์ทางการเกษตรเท่านั้นเนื่องจากโครงการในระยะแรกมีบัตรสีชมพูด้วยนั่นเอง แต่หากสำนักงบประมาณยืนยันมติความคิดเห็นผมก็จะส่งเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีชี้ขาดในวันถัดไปทันทีแล้วแต่การตัดสินใจจะอย่างไรกยท.พร้อมที่จะปฏิบัติเพราะตอนนี้การดำเนินงานประสานไปทางธกส.พร้อมหมดแล้วโดยกยท.ส่งรายชื่อส่วนของเกษตรกรที่ผ่านการเข้าร่วมโครงการประกันรายได้ระยะที่ 1และมีคุณสมบัติครบถ้วนขึ้นทะเบียนก่อน 12 สิงหาคม 2562 เมื่อโครงการระยะที่ 2 เริ่มอนุมัติจ่ายเงินประกันรายได้จะสามารถจ่ายเงินเข้าบัญชีได้ทันทีสำหรับคนที่เคยได้ระยะที่ 1 มาแล้วนั่นเอง ยกเว้นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเพิ่มเติมตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคม 2562 แต่ไม่เกิน 15 พฤษภาคม 2563 กยท.จะเข้าตรวจสอบข้อมูลพื้นที่ปลูกยางเพิ่มเติมโดยเร็วที่สุดเพื่อส่งข้อมูลในการจ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้ตามโครงการให้กับธนาคารธกส.เพื่อจ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยเร็วที่สุดทั้งนี้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการต้องเปิดบัญชีออมทรัพย์กับธนาคารธกส.โดยเป็นบัญชีที่เป็นชื่อตนเองเท่านั้นห้ามเป็นบัญชีเปิดร่วมหรือเปิดเพื่อบุคคลอื่นๆทั้งนี้เพื่อป้องกันการโอนเงินเข้าผิดบัญชีนั่นเองสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ไว้นี้ได้ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเบื้องต้นก่อนหากสงสัยหรือไม่พบข้อมูลขึ้นทะเบียนสามารถไปติดต่อสอบถามได้ที่กยท.สำนักงานใหญ่กยท.จังหวัดกยท.สาขาทั่วประเทศแล้วหากกยท.ให้ธกส.สามารถโอนได้วันไหนในงวดแรกให้ตรวจสอบสถานะการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราแบบอัปเดตได้ตลอด 24 ชั่วโมงก็ตามลิงก์ที่เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ให้เหมือนกันครับผม นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้มาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางว่าก็นี่แหละครับก็ปัญหาของที่ทำให้ปัญหาล่าช้าที่ท่านเกษตรกรได้เงินช้านั่นเองครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณมากครับ